วันนี้ผมจะกินน้ำพริกแมงดาปลาป่นของพี่สุนะครับ ทีนี้ก็เติมน้ำร้อน2ช้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าของพี่สุนารี1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็กินได้แล้วครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มากินข้าวด้วยกันครับ น้ำพริกแมงดาปลาป่นของพี่สุนารีนะครับ ใช้ได้เลยกลิ่นหอม <laughs> โดนใจ กระถิน สักหน่อย เม็ดกระถินเนี่ยมีประโยชน์นะคุณ ถ้าเกิดคุณชอบนะโรยไปเลยน้ำพริก ซื้อปลาหลดสดๆนะครับ มาทำปลาเกลือ อร่อย เดี๋ยวนี้หายากแล้ว ราคาอาจจะสูงหน่อย กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะครับ ชีวิตจะได้ไม่วุ่นวาย และผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนนะครับ เคยสั่งน้ำพริกของพี่สุไปกินยังนะ อยากให้สั่งจริง
ทำหน้าที่ของข้าให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้นาง
เนี่ยคุณ น้ำพริกแมงดาปลาป่นนะ หอมดี
ถูกวิภัย
ฝาสีดำนะครับ เป็นน้ำพริกแมงดาปลาป่นของพี่สุนารีนะ เดี๋ยวใช้ได้เลยเขาทำรสชาติกลางๆนะคุณ ไม่ได้เผ็ดจัดนะ แต่ถ้าหากคุณอยากได้ความเผ็ดเพิ่มเนี่ย คุณใส่พริกป่นที่คั่วแล้วนะลงไปนะฮะ ได้ที่เลยจริงๆ เพราะว่าคนเรากินเผ็ดไม่เท่ากันนะเนาะหรือเผ็ดไปคุณก็กินไม่ได้จะนี่ อ๋ออีกอย่าง ปลาร้าพี่สุ <laughs> ในเมื่อจะอุดหนุนแล้วต้องจัดเต็มนะฮะ เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานะเพิ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สุนะ คุณแม่ผมก็ได้อวยพรให้ด้วย <laughs> แม่ทองย้อย อร่อย เวลาไปทำงานนอกบ้านนะครับหรือว่าไปงานต่างๆอ่ะ
คุณสุด
ก็กินอาหารหรูๆ แต่ <laughs> ถ้าเกิดกลับมานะคิดถึงน้ำพริกตลอดเลย
ทำหน้าที่ของ
ได้อรรถรส
อุบล พระพุทธเจ้าข้า
ชอบละครเรื่องนี้
ศิลาทองชุดนี้เป็นของที่ข้ารักและหวงแหน
ได้อุดหนุนน้ำพริกพี่สุมาลองกินแล้ว ผมรู้สึกไม่ผิดหวังเลยครับ อร่อย จริงๆ
กระดาษ
<laughs> เต็มคำเลย
ส่วนนี้ท่านขุนวิจิตร ใจแก่หลวงพ่อท่าน
พี่สุทำออกมาได้ดี
ทิศของที่พบที่อุบลเจ้าคะ
คุณ
ถ้าอย่างนั้น
ได้กินข้าวกับน้ำพริกผักต้มแบบนี้เจริญอาหารดีจังเลยส่วนไปนอกบ้านน่ะเขากินข้าวขาหมู <laughs>
ก็อยู่บนว่า
ใช่เจ้าค่ะ เขาเรียกกันว่า
อร่อย
คนสีเลือด
หลังจากทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะฮะ เติมพลังงาน คุณก็กากหมูแคบหมูแบบเนี้ยผมเจียวน้ำมันหมูไว้กินเองนะก็เลยมีกากหมูไว้แก้มน้ำพริกตลอดนะครับ
จากนี้
อร่อย นี่ แบบนี้ แล้วก็ยำข้าวแบบนี้คุณคลุกแบบเนี้ยเห็นปะ นี่เลยชีวิตเราต้องง่าย <laughs> เม็ดถิ่นสักหน่อย อร่อยดีฮะ ได้เรื่องเลยคันนี้ <laughs> อย่าลืมนะครับพี่สุนารีเนี่ยเขามีร้านอยู่ใน Shopee ด้วยนะ ถ้าคุณอยากจะอุดหนุนน้ำพริกของพี่สุนะครับกดที่ลิงก์ได้นะ
ขัดใจกัน
เผลอแป๊บเดียวข้าวจะหมดชามอีกแล้ว <laughs> กินแค่2 ทัพพีพอกินเยอะไปไม่ดีเดี๋ยวอ้วน หน่อไม้ ใครยังไม่เคยชิมฝีมือของสาวโคราชอย่างพี่สุนารีนะครับอยากให้ลองนะฮะผมว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยล่ะอร่อย โดนใจ <laughs>
อืม